สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คิดเขียนคุยซึ่งเขียนโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลนะครับคอลัมน์นี้อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันพฤหัสบดีที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2567 คุณรุ่งเรืองให้ชื่อว่าซับซ้อนซ่อนเงื่อนเมื่อฮุนเซนพบกับทักษิณ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ เมื่อวานนี้วันที่ 21 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2567 เป็นวันที่ผู้ทรงอำนาจระดับซุปเปอร์นายกรัฐมนตรีของสองประเทศคือประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา ได้มีการพบปะกันอย่างเอิกเกริกชื่นมื่นณทำเนียบเรือนจำชั่วคราวจันทร์ส่องหล้า ซึ่งเวลานี้ได้กลับกลายมาเป็นศูนย์กลางอำนาจรัฐของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยได้รับการพักโทษ ไม่มีใครรู้หรอกครับ ว่าความบ้านความเมืองจากการพบปะของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรกับจอมพลสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนซึ่งเป็นประธาน คณะองคมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาในครั้งนี้เนี่ย ความบ้านความเมืองมีการเจรจาหรือว่ามีการตกลงเรื่องผลประโยชน์ของชาติกับผลประโยชน์ส่วนตนร่วมกันในหัวข้ออะไรบ้าง หลังจากที่เศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยมั้ง และฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชามั้ง ทั้งสองคนเนี่ยมีโอกาสได้พบกันอย่างเป็นทางการไปแล้วก่อนหน้านี้ การพบปะของผู้ทรงอำนาจทั้งสองประเทศใช้เวลาร่วม3ชั่วโมงนะครับท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดของตำรวจไทย ซึ่งก็เหมือนกับการรักษาความปลอดภัยให้กับผู้นำระดับประเทศ ไม่ใช่ฐานะของนักโทษเด็ดขาดชายที่อยู่ระหว่างการพักโทษเลยนะครับ แม้จะไม่มีใครรู้ว่ามีการเจรจาความลับเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ของชาติและผลประโยชน์ส่วนตนอะไรกันบ้าง จากการเยี่ยมเยือนของสมเด็จฮุนเซนในครั้งนี้แต่อย่างน้อยๆเนี่ย ก็ยังมีภาพที่บุคคลทั้งสองนั่งถ่ายรูปคู่กันเผยแพร่ออกมาให้ผู้คนทั่วไปได้รับรู้โดยมีแพทองธารชินวัตรเนี่ยนั่งอยู่ด้วยพร้อมกับเป็นการตอกย้ำให้เห็นว่าทักษิณชินวัตรไม่ได้ป่วยถึงขั้นวิกฤตอย่างที่เป็นข่าวแต่ประการใดนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเราพิจารณาถึงที่มาที่ไประหว่างทักษิณชินวัตรกับสมเด็จฮุนเซนและก็การเมืองระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ย จะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนผ่านในทางการเมืองของทั้งสองประเทศนี้เป็นไปในช่วงเวลา เรียกว่าเป็นเวลาเดียวกันอย่างบังเอิญแท้ วันที่ 22 สิงหาคม 2566 รัฐสภาไทยมีมติเห็นชอบให้นายเศรษฐาทวีสิน ซึ่งมีอายุ 62 ปี แล้วก็เป็นนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย โหวตให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย และวันเดียวกันนั่นแหละครับทักษิณชินวัตรนักโทษหนีคดีทุจริตโกงบ้านกินเมืองและเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยตัวจริงซึ่งหลบหนีอยู่ในต่างประเทศนานกว่า 17 ปีเนี่ยนะครับ ก็เดินทางกลับเข้ามารับโทษทัณฑ์บนแผ่นดินเกิด ส่วนที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยฮุนมาเน็ตซึ่งมีอายุ 46 ปีเป็นลูกชายคนโตของสมเด็จฮุนเซน ฮุนมาเน็ตเนี่ยเคยศึกษาที่โรงเรียนนายร้อยจปรของไทย 2 ปีก่อนจะเดินทางไปศึกษาต่อและก็จบจากโรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ฮุนมาเน็ตเข้าปฏิญาณตนเป็นนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเมื่อวันที่ 22 เดือนสิงหาคม 2566 เช่นเดียวกัน เรียกว่าเป็นการสืบทอดตำแหน่งต่อจากบิดาที่ครองอำนาจในทางการเมืองของกัมพูชาในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมายาวนานถึง 38 ปีคือตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2528 จนถึงปีพุทธศักราช 2566 จนได้รับการบันทึกว่าเป็นผู้นำที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรียาวนานที่สุดของโลกคนหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่เกิดขึ้น พร้อมๆกันทั้งสองประเทศและการพบปะกันของผู้ทรงอำนาจของทั้งสองประเทศในครั้งนี้เนี่ยจึงน่าจะมีนัยสำคัญ ไม่ใช่เพียงแค่การมาเยี่ยมเยือนเพื่อแสดงความยินดีกรณีที่ทักษิณชินวัตรได้รับการพักโทษเท่านั้นแหละครับ นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยมีความสัมพันธ์แนบแน่นกับสมเด็จฮุนเซนมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ แม้กระทั่ง ในช่วงที่ทักษิณต้องเป็นสัมภเวสีอยู่ในต่างประเทศระหว่างที่หลบหนีคดีทุจริต ก็สมเด็จฮุนเซนผู้นี้แหละครับที่เป็นมหามิตรอันเหนียวแน่นของทักษิณซึ่งทักษิณสามารถบินเข้าออกประเทศกัมพูชาแบบฉวัดเฉวียนชนิดเย้ยตำรวจไทยและก็ตบหน้ารัฐบาลไทยได้อยู่ตลอดเวลา ตระกูลฮุนของสมเด็จฮุนเซนครองอำนาจในกัมพูชามาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน มีฐานทางธุรกิจที่มั่นคงแข็งแรง ขณะที่วันนี้เนี่ยนะครับตระกูลชินวัตรได้กลับมาผงาดอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ถูกเปลี่ยนมือไปนานร่วม 20 ปี ในเมื่อเกลอทั้งสอง ซึ่งมี DNA เดียวกันได้กลับมาสานสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่ง มันย่อมหมิ่นเหม่กับเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนระหว่างผลประโยชน์ของชาติกับผลประโยชน์ส่วนตัวนะครับ เอาละครับในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งเนี่ยผมก็เป็นห่วงเรื่องปัญหาเขตแดนทางทะเลที่ตรงนั้นเนี่ยมีทรัพยากรมากเหลือเกิน น้ำมันก็เยอะก๊าซธรรมชาติก็เยอะเรียกว่าอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวโดยเฉพาะในเขตอ่าวไทยที่รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยอยู่ดีๆก็วางเส้นแบ่งอาณาเขตลากจากเกาะกงประเทศกัมพูชาผ่ากลางเกาะกูดจังหวัดตราดซึ่งจนถึงทุกวันนี้เนี่ยยังคงเป็นปัญหาคาราคาซังที่ไม่สามารถตกลงกันได้เลยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยผู้ทรงอำนาจของทั้งสองประเทศเนี่ย เขาจะมีการหารือกันแบบซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรกันบ้างหรือเปล่านะครับผมไม่รู้จริงๆครับ